สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะฮะ เรามากันที่เรื่องแรกครับคลิปนี้จะเน้นในเรื่องของเอริกเทนฮากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราล์ฟ รังนิกนะครับที่ มีสื่ออังกฤษเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของราล์ฟ รังนิก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำไมมันมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นประเด็นที่สื่ออังกฤษเนี่ยเขาไปตามหาข้อมูลมาเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์นู่นนี่นั่นนะครับก็แนะนำว่าฟังหูไว้หูกันนะครับแต่เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของบทสัมภาษณ์ของทางเอริกเทนฮากนะครับที่ ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับซึ่ง เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจที่ผมคัดสรรมาดีกว่านะครับมาสรุปกันว่าเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ เทนฮากเนี่ยได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแผนการนะครับแผนการแผนงาน ในการปรับปรุงทีมในการสร้างทีมในรูปแบบของเขานั่นแหละนะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เทนฮากเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า เรื่องแรกเนี่ยก็คือเราต้องยอมรับในสถานการณ์ณปัจจุบันครับแต่ว่าก็ต้องคิดด้วยครับว่าเมื่อ1ปีก่อนเนี่ย ทีมนี้เคยจบด้วยอันดับที่2ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นะนี่เราก็ต้องคิดด้วยนะครับ เราเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่เราเนี่ย จะทำมันได้สำเร็จหรือเปล่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ มันต้องอาศัยเรื่องของการจัดการเป็นขั้นตอนขั้นตอนกันไปซึ่งจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างนะครับ ผมมั่นใจว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปสู่ประสบความสำเร็จในช่วงท้ายที่สุดนั่นแหละ เราจำเป็นที่จะต้องทำงานหนักนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของปรัชญาแล้วก็กลยุทธ์ที่ถูกต้องมีแนวทางที่ชัดเจนนะครับ รวมถึงเราต้องการที่จะทำให้แฟนบอลของเราเนี่ยภาคภูมิใจนะ ต่อมาก็คือแน่นอนครับว่าสถานการณ์ของเราเนี่ย ที่เราเป็นอยู่เนี่ยไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้ครับเราทราบกันดี ซึ่งมันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของเราครับ ผมต้องการสร้างทีมที่ให้ทุกคนเนี่ย เล่นแล้วสู้สู้เพื่อกันและกันเพื่อทุกคนนะครับมีความเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาดีที่สุดในช่วงท้ายที่สุดนั่นแหละนะครับ แล้วก็เราเนี่ยเล่นในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับผมต้องการให้ทีมเนี่ยเล่นแบบสนุกนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ต้องสนุกที่สุดเท่าที่ เราสามารถทำได้ เราต้องการเล่นฟุตบอลที่น่ามหัศจรรย์นะครับแล้วก็หากเราไม่สามารถเล่นฟุตบอลที่สนุกสนานได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องชนะให้ได้นะครับผมเนี่ยมีความคาดหวังต่อผลงานของตัวเองค่อนข้างสูงครับและนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยต้องการจากลูกทีมเช่นเดียวกันด้วย เราเนี่ยต้องร่วมมือกันครับร่วมมือกันแล้วก็ ทำเพื่อทีมแล้วก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันทำแบบเต็มที่ที่สุดนะครับผมอยากจะบอกว่าแค่เล่นดีเนี่ยมันยังไม่พอครับเราต้องเป็นทีมที่ดีกว่านี้เช่นเดียวกันด้วยนะทีนี้ครับนอกจากนี้ก็ยังได้มีการโยงไปในเรื่องของรูปแบบการเล่นสไตล์การทำทีมเนี่ยนะครับเทนฮากก็ได้มีการเกริ่นนะครับว่าวิธีการเล่นของเขาเนี่ยก็คือการครอบครองฟุตบอลนะครับครอบครองเกมฟุตบอลรวมถึงการตัดสินความเป็นไปด้วยตัวเองนะครับนั่นเป็นวิธีการที่ผมเนี่ยต้องการทำใส่ Manchester United ด้วยเช่นเดียวกันแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องดูศักยภาพของทีมด้วยนะครับมันก็หมายถึงว่าเรื่องของเหล่านักเตะที่จะตัดสินใจเล่นในรูปแบบที่เขาต้องการไหมหรือว่า นักเตะเนี่ยจะเล่นได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งทุกสโมสรในเส้นทางอาชีพของผู้จัดการทีมของผมเนี่ยผมคาดหวังในระดับที่สูงกับนักเตะของผมนะครับแล้วก็ผมหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะต่อสู้ 100% ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าแค่ดีเนี่ยมันยังไม่เพียงพอครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการแค่นั้นครับเราต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับร่วมมือกันเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับแล้วก็สู้กันไปเพื่อทีมเพื่อทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่สรุปมาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็นักข่าวเนี่ยได้มีการโยงไปในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับ โรนัลโดยังมีอนาคตภายใต้การคุมทีมของคุณหรือเปล่านะครับเทนฮากก็บอกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดูกันต้องรอพูดคุยกันก่อนนะครับโรนัลโดก็คือคนที่ทำประตูมาให้แก่ทีมนั่นแหละนะส่วนในด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็นกัปตันทีมเนี่ยนะครับ ทางเทนฮากก็บอกว่าฤดูกาลหน้าก็คือฤดูกาลที่แตกต่างกันออกไปครับเขาทำผลงานได้ดีเขาคือยอดนักเตะนะครับรวมถึงที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วย Manchester United ได้นะครับผมเนี่ยตั้งตารอคอยที่จะได้ร่วมงานกับเขาด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเทนฮากกล่าวชมแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็มีการเกริ่นถึงเรื่องของอนาคตของกัปตันทีมของเรานะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงซื้อขายนักเตะต่างๆเนี่ยนะครับที่มันมีข่าวการเล่นข่าวออกมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เปลี่ยนถ่ายกันแบบยกชุดยกทีมเนี่ยนะครับเทนฮากบอกว่า ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการแบบว่าคิดวิเคราะห์อยู่แล้วก็หาบทสรุปที่ถูกต้องอยู่นะครับซึ่งยังไม่ได้แบบมีการดำเนินการแบบขั้นตอนแบบสูงสุดนะครับก็คือการตัดสินใจแล้วยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนเนี่ยกำลังพักอยู่นะครับนักเตะเพิ่งทำภารกิจเสร็จก็ต้องให้เวลาพักผ่อนไปก่อน ซึ่งน่าจะได้คำตอบเนี่ยในช่วงปลายเดือนหน้านะครับแล้วก็ต้นเดือนถัดไปอีกนะครับก็น่าจะมีการพูดคุยกันแล้วก็จะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับปรุงทีมอย่างที่เราต้องการนะครับก็จะมีการประชุมพูดคุยกัน ให้มันถึงที่สุดแหละให้มันได้คำตอบแล้วว่า ใครจะอยู่ใครจะไปหรือว่าจะมีแนวทางอะไรอย่างไรนะครับหาความเหมาะสมที่ดีที่สุดให้กับทีมนั่นแหละนะครับก็รอติดตามกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนสักเท่าไหร่นะในเรื่องของการปรับปรุงทีมนะครับเทนฮากบอกว่ากำลังวิเคราะห์อยู่แล้วก็กำลังรอดูบทสรุปด้วยนะครับกำลังพูดคุยกันแหละนะพูดกันแบบง่ายๆนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่มีการประกาศ confirm เนี่ยนะครับล่าสุดทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการประกาศแต่งตั้งสตีฟแมคคลาเรนนะครับตามด้วยมิเชลฟันเดอร์คลาร์กครับในฐานะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเอริกเทนฮากนะครับก็ยืนยันชัดเจนส่วนเรื่องของโปรไฟล์เนี่ยนะครับก็ผมบอกไปเยอะแล้วนะครับคลิปกันก่อนเนาะก็ไปย้อนฟังกันได้แต่ว่าเอายืนยันแค่นี้พอนะครับก็ ไม่พลาดนะครับไม่พลาดนะตามที่มีการเล่นข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นแต่จะมีใครเข้ามาเพิ่มเติมอีกก็รอติดตามกันนะครับเพราะว่าชุดใหญ่ตอนนี้นะครับเอายืนยันได้ก็มีเอริกแรมซี่นะครับสตีฟแมคคลาเรนนะครับแล้วก็มิเชลฟันเดอร์คลาร์กนะที่เป็นทีมงานชุดใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับทีนี้มันก็เป็นกระแสที่มีการเล่นกันออกมาจากสื่ออังกฤษหลายสื่อที่มีการประโคมข่าวแบบคล้ายๆกันนะครับมีหลายสื่อมากก็แนะนำว่าฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับในเรื่องของ เกี่ยวกับโยงไปเรื่องของราล์ฟ รังนิกนี่แหละที่ทำไมผลงานของราล์ฟ รังนิกเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาในฐานะเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวเนี่ยของเขามันไม่ดีแล้วก็มันมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายสื่ออังกฤษเนี่ยก็ได้มีการตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของซีซั่นมันจบแล้วก็เอาประเด็นเรื่องนี้มาเขียนมาวิเคราะห์กันนะครับก็แนะนำเหมือนเดิมครับอีกรอบหนึ่งว่าฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับนะ มากันที่เรื่องแรกครับที่ผมสรุปมาก็คือเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการเสริมทัพในช่วงมกราคมนะครับ ซึ่งเราทราบกันดีว่าราล์ฟ รังนิกเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญในการเสริมทัพช่วงกลางซีซั่นนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับนักเตะบางรายใช้ไม่ได้นักเตะบางรายย้ายออกแบบยืมตัว ทรัพยากรที่มีอยู่มันไม่มากพอนะครับซึ่ง ทางดาร์เรนเฟลเชอร์ได้มีการแจ้งข่าว ไปยังริชาร์ดอาโนนะครับโจเอลกิลเซอร์แล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งทีนี้มีการประชุมกันจริงแล้วก็เห็นตรงกันว่าในช่วงมกราคมเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการซื้อขายนักเตะนะครับในช่วงกลางซีซั่น แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตอนนี้หรือว่าสัญญาของราล์ฟ รังนิกเนี่ยมันเป็นสัญญาแบบกุนซือชั่วคราวไงการไปเสริมในช่วงแบบเป็นกุนซือชั่วคราวเนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุผลที่ไม่เหมาะสมนะครับ นี่คือสิ่งที่ทางบอร์ดเขาคิดนะว่าการทุ่มเงินให้กับกุนซือชั่วคราวเนี่ย ไม่น่าจะใช่ ประโยชน์สูงสุดอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับมันก็เลยเป็นปัญหาว่า บางคนก็มองว่าควรเสริมบางคนก็มองว่าไม่ควรเสริมถูกต้องแล้วนะครับนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับการจัดทีมด้วยการเลือกนักเตะด้วยที่มีทรัพยากรที่ไม่มากพอละมันก็เชื่อมโยงมาที่ผลงานด้วยส่วนนะครับ นอกจากนี้ราล์ฟ รังนิกก็ยังได้มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่า ทำไมสโมสรเนี่ยไม่วางแผนการนะครับแผนการในเรื่องของการเสริมทัพหาคนแทนที่อย่างเช่นมาติดที่กำลังอำลาทีมไปทำไมคุณแบบไม่ได้แบบมองหาตัวแทนเลยนะครับหรือว่าไม่ได้แบบมีการเตรียมการเลยนะมันสื่อให้เห็นว่าการทำงานของบอร์ดของแมนยู director ของแมนยูเนี่ยมันแบบคือไม่ได้คิดล่วงหน้านะครับไม่ได้มีการวางแผนอ่ะคือแบบมีปัญหาตอนนี้ก็แก้ไขเป็นขั้นเป็นขั้นกันไป คือแบบไม่ได้แบบมีการเตรียมกันซึ่งจริงๆทีมฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องมีการวางแผนระยะยาวกันเอาไว้นะครับนักเตะคนนี้เริ่มอายุเริ่มมากแล้วนะครับเริ่มที่จะดูทรงแบบไปไม่รอดแล้วคุณก็ต้องหาตัวแทนเข้ามานู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงสโมสรเนี่ยมักจะทุ่มซื้อนักเตะบางรายอย่างเช่นนักเตะที่มันยังแบบไม่ใกล้เคียงที่จะเป็น11ตัวจริงสำหรับสโมสรเนี่ยแมนยูก็มักที่จะไปทุ่มซื้ออย่างเช่นอามัดเดียโลอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นว่าดึงเข้ามาแล้วมันก็ยังไม่ work นะครับโดยเฉพาะดาวรุ่ง2คนอย่างอามัดเดียโลแล้วก็ฟากุนโดเนี่ยนะครับก็คือเราใช้เงินไปเยอะเกี่ยวกับการซื้อ2ดาวรุ่ง2รายนี้ซึ่งจริงๆแล้วซื้อมามันต้องใช้ได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่า สโมสรแมนยูซื้อมาก็ปล่อยยืมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็เลยเป็นการทุ่มเงินที่ ยังไม่เห็นผลนะมันทุ่มเงินเพื่ออนาคตจริงแต่ว่ามันยังไม่ได้เห็นผลซึ่งแมนยูต้องทุ่มซื้อแบบนักเตะที่พร้อมใช้งานก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับรวมถึงลังนิกเนี่ยก็ยังได้มีการคิดไปในเรื่องของเกี่ยวกับนักเตะบางคนนะครับที่ไม่ควรที่จะได้สัญญา ไม่ควรที่จะอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าทางสโมสรก็ดันไปอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นนี่ก็คือเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับแล้วลังนิกก็สงสัยนะว่า อยู่ดีไปอัพค่าเหนื่อยให้เฉยเลยทั้งที่นักเตะที่สมควรที่จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเนี่ยมันควรที่จะเป็นนักเตะที่ผลงานดีสิแต่ว่าสิ่งที่แมนยูทำก็คือนักเตะบางคนไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับผลงานไม่ได้ดีแต่ว่าค่าเหนื่อยก็เพิ่มขึ้นละในแต่ละปีนะครับซึ่งเฟเชอร์เนี่ยก็ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ราล์ฟ รังนิกได้ฟังนะครับตามข้อมูลจาก สื่ออังกฤษนะครับบอกว่าเฟเชอร์อธิบายแล้วนะครับซึ่งเฟเชอร์เขาก็อ้างมาว่ามันเป็นกลยุทธ์ของเอ็ดเวิร์ดแล้วก็แมตต์จัดที่ทำเอาไว้นะครับนะเพื่อเป็นการทำผลประโยชน์ของทางสโมสรในนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับนะมันเป็นวิธีการที่แปลกๆไปหน่อยนะแล้วก็เรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของปัญหาในห้องแต่งตัวเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับมันชัดเจนอยู่นะครับว่า นักเตะแมนยูเนี่ยเสียงแตกนะครับซึ่งว่ากันว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็ได้มีการประชุมทีมก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ผู้จัดการทีมเนี่ยจะมีการประชุมทีมแล้วก็ รังนิกเนี่ยก็ได้มีการพูดในเรื่องของวิธีการฝึกซ้อมว่าคุณเนี่ยมีความต้องการแบบไหนซ้อมหนักซ้อมเบาซ้อม กลางๆนู่นนี่นั่นนะครับนักเตะบางคนก็อยากให้แบบซ้อมแบบเข้มข้นนะครับนักเตะบางคนก็มีความคิดว่าควรซ้อมที่มีความสนุกสนานมากกว่านี้ entertain มากกว่านี้นะครับไม่ตึงเครียดนะครับ นักเตะบางคนก็มีเรื่องของแบบเอาความสุขเอาเรื่องของความสนุกสนานเป็นหลักนะครับอยากให้มีอิสระในการซ้อมอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันก็เป็นเสียงที่แตกแยกกันออกไปนะครับ ก็มันเป็นการแสดงว่าราฟ รังนิกก็เอาห้องแต่งตัวไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่านักเตะเสียงแตกนะครับจริงๆมันก็ควรที่จะเป็นในทิศทางเดียวกันว่าถ้าเกิดคุณอยากซ้อมหนักก็ ต้องซ้อมหนักทั้งทีมแต่ว่าราฟ รังนิกก็เอาไม่อยู่ก็เรียบร้อยนะครับอย่างที่เราได้เห็นข่าวกันนั่นแหละว่านักเตะเนี่ยมันแตกกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ แล้วก็เรื่องของแท็กติกด้วยนะครับมีการโยงไปในเรื่องของแท็กติกนะ ว่ากันว่าจริงๆเนี่ยราฟ รังนิกแกอยากใส่แท็กติกไอ้ gegenpressing นั่นแหละให้กับแมนยูนะครับซึ่งเราได้เห็นมาแล้วนะในเกมนัดแรกของราฟ รังนิกที่มาคุมว่า นั่นแหละคือวิธีการที่แกจะใส่ให้แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย รังนิกเขาก็มาคิดดูนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามกับนักเตะบางคนที่ถ้าเกิด เขาให้เล่น gegenpressing เนี่ย นักเตะบางคนมันทำไม่ได้ไงนะครับถ้าเกิดนักเตะบางคนมันไม่ทุ่มเทเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำให้ทีมเนี่ยเป็นในแบบที่เขาต้องการได้เพราะฉะนั้นก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มันแพ้มาเรื่อยๆแหละนะครับหรือว่าผลงานตกต่ำมาเรื่อยๆมันจะได้เห็นว่าซึ่งแมนยูเนี่ยมันก็ไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีแบบแผนที่เด่นชัดเลยมันแบบไร้ทรงคือมันเล่นไม่ดีจริงๆนะครับแตกต่างกับช่วงแรกๆที่ราฟ รังนิกเข้ามามันยังแบบมีความกระหายมีแบบการ pressing สูงนะครับซึ่งปัจจัยเรื่องนี้ก็อยู่ที่นักเตะด้วยที่นักเตะบางคนก็ทำไม่ได้อย่างที่กุนซือต้องการนะครับ มันก็เลยเป็นผลพวงกับเรื่องของผลงานภาพรวมนะครับมีการโยงไปอีกครับเรื่องของลาสคอนเนกาลาสคอนเนกาเนี่ยเป็นผู้ช่วยของราฟ รังนิกมานานแล้วนะครับ มักจะตามราฟ รังนิกไปทุกที่นะครับคือบทบาทเดิมของลาสคอนเนกาเนี่ยก็คือเป็นแบบพวกนักวิเคราะห์นะครับ ก็เป็นมือขวาของราฟ รังนิกเป็นประจำถ้าใครจำได้ดีเนี่ยใน United Room ที่ผมไลฟ์กับเพื่อนผมเนี่ยก็มีการเจาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันว่า ตอนที่ราฟ รังนิกมาเนี่ยคนเนี่ยน่าจะมาแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้มาครับเพราะว่าติดสัญญากับโลโคโมทีฟมอสโกแต่ว่า ในตอนที่ราฟ รังนิกทำงานให้กับแมนยูเนี่ยตั้งแต่รับงานเนี่ย ลาสคอนเนกาก็ช่วยงานราฟ รังนิกอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นการช่วยงานแบบระยะไกลทำให้การที่ประสานงานกันเนี่ยมันอาจจะมีเวลาที่คลาดเคลื่อนนะครับอย่างเช่นมันจะมีการฝึกซ้อมกันแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับให้นักเตะเข้าใจเกี่ยวกับระบบการเล่นของทีมฝ่ายตรงข้ามหรือว่า ของข้อมูลภาพรวมแล้วกันนะครับอย่างเช่นนัดกัน 7 โมงแต่ว่าข้อมูลจากลาสคอนเนกาที่ส่งมาให้กับราฟ รังนิกเนี่ยมันอาจจะเลื่อนไปข้อมูลมาถึงที่สโมสรในประมาณ 8 โมงเงี้ยมันต้องเลื่อนไป 1 ชั่วโมงหรือว่าอาจจะเลื่อนไปแบบเป็นวันเลยก็มีเหมือนกันนะครับทำให้เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย มันก็ ไม่เต็มที่แล้วมันก็มีผลเกี่ยวกับการรับมือคู่แข่งหรือว่าการเตรียมทีมเหมือนกันนะครับ ซึ่งถามว่าลาคอนเนกา อยู่ไกลแล้วก็ไม่ได้มีสัญญากับแมนยูทำไมเขาช่วยได้ก็มันเป็นความต้องการของราล์ฟ รังนิกแหละที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยอยากให้ช่วยเพราะว่า ลาร์สโคเนก้าเป็นคนที่ไว้ใจได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเป็นนักวิเคราะห์มาก่อนนะครับเขาเป็นคนวิเคราะห์เกมมาก่อนนะครับบทบาทนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็การที่ราล์ฟ รังนิกให้ช่วยเนี่ยก็ คือทางสโมสรไม่ได้จ่ายเงินนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าจะไปช่วยยังไงนะในรูปแบบแบบว่าให้เงินยังไงหรือว่ามีสัญญาอะไรอย่างไรนะครับอันนี้เราก็ไม่ทราบแต่ที่ชัดเจนที่สื่ออังกฤษเขาเข้ามาก็คือรังนิกเนี่ยเขาขอให้ลาสโคเนก้าเนี่ยช่วยแบบระยะไกลมานะครับออนไลน์นะครับประชุมออนไลน์พูดกันแบบง่ายๆนะแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับที่ทำไมดาร์เรนเฟลเชอร์เนี่ยทำงานมากมายเหลือเกินนะครับทั้งที่บทบาทของเขาก็คือ พอทางด้านเทคนิคนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันโยงกับการไปของทางไมเคิลคาริก คาเรนแมคเคนนาแล้วก็มาตินเพิร์ธนั่นเองนะครับที่ออกไปพร้อมกันทีมงานของชุดโอเล่ออกไปพร้อมกันทำให้ทางลังนิกเนี่ยก็ไม่มีตัวเลือกมากพอในการแบบขอคำปรึกษานะครับหรือว่ามีผู้ช่วยมากพอดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ต้องมา ทำงานแบบผสมผสานเนี่ยรับหน้าที่หลายๆงานพร้อมกันในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็รวมถึงช่วยการคุมทีมข้างสนามไป ในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยนะครับ แล้วก็บางส่วนอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับที่มันมีข่าวกันออกมานั่นแหละนะครับเพราะว่า เหมือนกับลาร์นี่เขาก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่าไปหาโค้ชใหม่มันก็ไม่มีนะแล้วมันก็โยงมาที่ในรายของคริสอาร์มาร์นะครับแล้วก็ทาง อีวานชาร์ปหรือว่าซาชาเลนนี่แหละที่ทางรับลีกเขาไปดึงมานะครับเพราะมันไม่มีตัวเลือกจริงๆนะครับ อยากให้คนเก่าอยู่ก็ไม่อยู่เพราะว่าออกไปพร้อมกันนะครับ จะไปเอาลาร์โคเนก้ามาอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ก็ติดสัญญาคนอื่นๆที่เป็นตัวท็อปที่เขาอยากให้มาร่วมงานก็ติดสัญญาหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีพวก กฎอะไรบางอย่างนี่แหละที่มันเป็นแบบพวกใบอนุญาตในการทำงานด้วยในช่วงหลังๆมานี้นะครับเราน่าจะได้ยินกันมาเป็นอย่างดีนะซึ่ง อย่างเช่นในรายของคริสอาร์มาที่มันมีดราม่าเรื่องของแบบนักเตะไม่ชอบการฝึกซ้อมแล้วก็มองว่าคริสอาร์มาเนี่ยประสบการณ์ไม่ถึงกึ่นไม่ถึงกับการคุมทีมฝึกซ้อมในทีม Manchester United เนี่ยนะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นจริงนะครับเหมือนกับว่าคริสอาร์มาเองก็ว่ากันว่าเขาเนี่ยยอมรับนะว่าคือเขาก็ไม่ถนัดเกี่ยวกับบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็รู้สึกแบบ งงเลยนะที่ เห็นว่าฟุตบอลในอังกฤษเนี่ยมี speed การเล่นที่เร็วมากๆถ้าเทียบกับลีกอเมริกา ซึ่งจะว่าไปแล้วโปรไฟล์ของคริสอาร์มาส่วนใหญ่เนี่ยก็มีประสบการณ์ในลีกอเมริกาหมดเลยนะครับอย่างเช่นนิวยอร์กเรดบูลชิคาโกไฟร์อย่างเงี้ยนะฮะ คือไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าลีกใหญ่ๆมาก่อนทำให้การที่ยูดีเนี่ย เอาประสบการณ์จากลีกที่เป็นรองพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมาใส่ ลีกสูงเนี่ยมันก็มีปัญหานะครับทำให้นักเตะก็ มองว่าเฮ้ยนี่คือการฝึกซ้อมแบบไหนมันดูแบบสับสนไปหมดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยมีปัญหากันออกมานะฮะ แล้วก็รวมถึงซาชาเลนเนี่ยนะครับนักจิตวิทยาทางด้านฟุตบอลเนี่ยนะครับหรือว่าทางด้านกีฬาเนี่ยที่ราฟนิกไปดึงมาเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางราฟนิกเนี่ยก็อยากให้มาช่วยงานเกี่ยวกับการ พูดคุยนะครับการสนทนาการช่วยงานนักเตะต่างๆแหละนะครับถ้าเกิดนักเตะอยากปรึกษาก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับซาชาเลนก็ไม่ได้ช่วยงานเยอะสักขนาดนั้นนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยไม่ได้แบบเดินเข้าหาเลยนะครับไม่ได้แบบเดินเข้าไปขอคำปรึกษานู่นนี่นั่นเลยนะครับมันก็เลยเป็นการแบบตั้งมาแล้วก็ตั้งมาค้างกันไว้อยู่แบบนั้นแหละไม่ได้ช่วยงานอะไรมากมายนะครับก็เป็นบทบาทที่มีประโยชน์น้อยมากนะครับในแต่ละคนที่ทางราฟนิกตั้งมานะครับหรือว่าขอให้สโมสรตั้งคือราฟนิกเขาก็มันเลือกไม่ได้นะครับมันเลือกไม่ได้ด้วยเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าติดภารกิจกันหมดนะครับ ขณะที่ปิดท้ายกันดีกว่านะครับเรื่องของรูเวนเนเวสนะครับก็ อาจจะทำให้สโมสรแมนยูเราเนี่ยมีลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัว ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรื่องของอนาคตเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความฝันนะ แล้วก็เราต้องมารอดูกันนะครับเขาไม่สามารถพูดอะไร ได้ไปมากกว่านี้แล้วนะครับเรื่องของการย้ายทีมเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับทำให้การที่นักเตะพูดแบบนี้เราก็ทราบกันดีว่านักเตะเนี่ยอาจจะมีการคิดเรื่องของการย้ายทีมก็ได้ แมนยูนะครับบาร์เซโลน่านะแล้วก็อีกหลายทีมในยุโรปก็ให้ความสนใจอยู่นะครับก็ รอติดตามกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ